สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube โต๊ะพังวิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ก็มาอยู่กับวันลุมพินีหนึ่งศูนย์สามนะ ก็หนึ่งศูนย์สองไม่ได้ชกนะครับ ยกเลิกทั้งรายการนั้นเนื่องจากสถานการณ์แผ่นดินไหวนะครับ ก็ด้วยความปลอดภัยของทุกคนนะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าโอ้ผม ขึ้นครูไหว้เทพอย่างดีเลยนะครับ ก่อนมวยชกนะ สรุปยกเลิกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าบูชาครูกันไปนะครับ ก็แต่นักมวยได้ค่าตัวเต็มนะ ได้ค่าตัวครบนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ควรทำ นะมันเป็นเรื่องที่ควรทำเพราะนักมวยเนี่ยเขาฝึกซ้อมมาอย่างดีแหละ แล้วเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรด้วยนะครับ ก็แค่ มันไปเจอสถานการณ์พลิกผันน่ะอยู่อยู่ดีๆจะไปหักตังค์เขาก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหม เขาไม่ได้ผิดอะไรนี่นะครับมันเป็นเรื่องที่ควรทำนะจริงๆไม่ใช่เรื่องที่สุดยอดอะไรหรอกนะ แต่บอสชาตรีก็ ให้ค่าเหนื่อยเต็มนะให้ค่าตัวเต็มอ่ะนะก็เป็นเรื่องที่ควรทำนะครับ เอาวันนี้ มาอยู่กับวันลุมพินีหนึ่งศูนย์สามนะหนึ่งศูนย์สาม นะครับก็มาวิเคราะห์วิจารณ์กันค่อนข้างเร็วเลยนะเพราะว่าอัดอั้นตั้งแต่ ศุกร์ที่แล้วแล้วนะครับ วันลุมพินีหนึ่งร้อยสามเนี่ยคู่เอกนำรายการก็กุหลาบดำสจเปียกอุทัยเจอกับเฟอร์คานซีเช็คนะครับ คู่รองก็จะเป็นวัชรพล พี เค แสนชัยแล้วก็เจอกับมังกรบูมเด็กเซียนนะพิกัดน้ำหนัก catchweight หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์คู่เอก catchweight เหมือนกันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับแล้วก็จะมี คู่เอกภาคอินเตอร์ เคนดู เคนดูเออร์วิงนะครับกับทางด้านอวตาร พี เค แสนชัยนะคู่นี้ก็เป็นมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับเอาวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในคู่เอกเลยนะครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนักล่าต่างชาตินะครับเจอกับเฟอร์คานซีเช็คนะครับชาวตุรกีนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักมวยกันเลยดีกว่านะครับมาดูทางด้านเฟอร์คานซีเช็คกันก่อนนะครับเฟอร์คานซีเช็คเนี่ยส่วนสูงห้าฟุตแปดนิ้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนเป็นชาวตุรกี อายุยี่สิบแปดปีนะครับซ้อมอยู่ทีมมินิซาตูมินิซาตูนี่ก็คือวีนัมมวยไทยนะครับ มาชกในรายการวันทั้งหมดหกไฟต์นะชนะสามแพ้สามนะครับ เริ่มต้นด้วยการแพ้พงศิริ พี เค แสนชัยนะแพ้คะแนนเอกฉันท์นะวันลุมพินีสองนะครับก็ถือว่าเป็น คนเก่าคนแก่เลยนะสำหรับเฟอร์คันซีเช็คเนี่ย นะแล้วก็มาชนะน็อกยกที่สามพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะแพ้คะแนนแบบไม่เอกฉันท์นะอวตาร พี เค แสนชัยชนะคะแนนเอกฉันท์เลนนี่บลาซี่นะครับวันลุมพินีสี่สิบสี่นะแล้วก็ชนะคะแนนแบบเอกฉันท์จอร์จมูซากิติดวันลุมพินีห้าสิบสี่ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่สองนะครับคิริวโคมูตอฟ นะ อัตราการปิดเกมก็ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเฟอร์คันซีเช็คเนี่ยเป็นมวยคือผมเห็นเขาตั้งแต่ชกอยู่ในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะเขาชกมวยในเวทีมาตรฐานของไทยมาก่อนนะสำหรับเฟอร์คานซีเช็คเนี่ยเป็นมวย เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีแต่หมัด นะครับแต่พักหลังๆมาพอมาอยู่ในรายการวันเนี่ยก็พัฒนาฝีมือขึ้นมากับมีอาวุธครบเครื่องนั่นแหละเพียงแต่ว่ากับมวยต่างชาติเราก็รู้กันอยู่นะครับว่าเขาก็เน้นหมัดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วงในก็ยังไม่ค่อยมีนะแต่ว่าโดยรวมแล้วถ้า เทียบกับนักมวยต่างชาติทั่วไปนะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เอามาดูทางด้านคู่ชกของเขาบ้างนะครับก็คือกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะเจ้าซ้ายอุกาบาตนะครับ หรือ อะไรเนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ left b e t เออช่างแม่งเหอะนะอย่าไปอ่านให้มัน วุ่นวายเลยนะครับกุหลาบดำซ้ายอุกาบาตนะ อ่ะกุหลาบดำเนี่ยน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดหนึ่ง ปอนด์นะ หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัมส่วนสูง ห้าฟุตหกนิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับอยู่ทีมสจเปียกอุทัยนะ มาชกในรายการวันทั้งหมด สิบสี่ ไฟท์ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ จะไล่ให้ดูทั้งหมดเลยดีไหมเนี่ยมันเยอะ นะ เอาแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ เริ่มจาก อืมเนี่ย นี่ดีกว่าเริ่มจาก ชนะ ที เค โอ ยกแรกไทสันแฮริสันนะครับชนะน็อกยกแรก ฟาริยาอามินิปัวนะครับชนะ ที เค โอ ยกแรกจูริโอโลโบนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนน เอกฉันท์นะน้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับแพ้น็อกยกที่สองนาบิลอันนานนะชนะน็อก ยกที่สามเสือแบ็คทอพานสี่สิบเจ็ดไฟล่าสุดชนะคะแนนจอร์จ จอห์นลินิเกอร์นะครับ กุหลาบดำเนี่ยเป็นมวย มวยหมัดหนักนะครับจริงๆก็ จะบอกว่าเป็นมวยบู๊มวยเตะขาต่อยหมัดก็ได้นะแต่ว่าคือตอนชกในห้ายกเนี่ย ผมก็ยังดูว่าเขาเป็นมวย มีอาวุธหลากหลายแต่ว่าเป็นมวยบู๊แล้วกันมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดแล้วกันง่ายๆดีนะครับก็เขาเนี่ยเป็นถือว่าเป็น นักล่าต่างชาติเลยนะคือชกกับนักมวยต่างชาติเนี่ย ไม่แทบจะไม่แพ้เลยนะครับ แต่เราไม่นับนาบิลนะนาบิลเขาเป็นลูกครึ่งเขามีเสี้ยวหนึ่งของไทยไงนะไม่ถือว่าเป็นต่างชาติแล้วกันนะครับพูดก็พูดภาษาไทยด้วยนะครับฉะนั้นยังไม่นับว่าเป็นต่างชาติแล้วกันก็สถิติยังไม่เสียนะยังไม่ยังไม่แพ้ต่างชาติคนไหนเลยนะเท่าเท่าที่ผมดูมานะครับ อ่ายังไม่แพ้นะก็ชนะ เจ้าอิสยาร์มูซาเอฟด้วยตัวนี้ใช้ได้นะอิสยาร์มูซาเอฟเนี่ย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเชิงลึกสักนิดนึงดีกว่า ข้อมูลเชิงลึกอยู่ที่หน้ากุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับมาชกในรายการวันก็อย่างที่บอกนะชนะเก้าแพ้ห้านะครับสถิติรวมก็ชนะเจ็ดสิบสองแพ้ยี่สิบเสมอห้านะครับรวมๆก็ประมาณร้อยกว่าไฟแต่รอบนอกอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะ กระดูกดีนะสำหรับทางด้านกุหลาบดำนะครับ สถิติการออกอาวุธก็ จริงๆเนี่ยเขาเป็นมวยหมัดเนี่ยเขาควรจะเน้นเป้าบนแบบ สุดโต่งเลยถูกไหมแต่ลักษณะการออกอาวุธต้องบอกว่าถือว่าออกอาวุธได้ค่อนข้าง balance พอสมควรเลยนะ นะเขามีเตะขาเจาะยางนะครับมีล้วงลำตัวขึ้นบนใบหน้าด้วยนะการป้องกันตัวเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะเพราะเขาเป็นมวย จริงๆเขาไม่ใช่มวยฝีมือพลิ้วไหวหรือบล็อกหลบหมัดอะไรเขาเป็นมวยบวกๆแรกๆนะครับมีหมัดซ้ายที่ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู คู่ชกของเขาบ้าง นะเฟอร์คาน ซีเชค เฟอร์ซาน ซิเชคนะครับก็ชกในรายการวันชนะสามแพ้สามนะสถิติรวมก็ชนะยี่สิบสามแพ้แปดนะก็สถิติรวมก็อยู่ประมาณสามสิบกว่าครั้งนะครับกระดูกประสบการณ์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรองนะครับ สถิติการออกอาวุธก็ ออกอาวุธได้ balance เลย อันนี้ balance กว่านะครับแต่ว่าส่วนตัวผมดูเวลาชกจริงเนี่ย ความเป็นธรรมชาติในอาวุธหลายๆอย่างเนี่ยมันยังดูเบาบางอยู่นะครับการป้องกันตัวก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากว่าทางเฟอร์คันซีเชคเนี่ยเขาก็ไม่ใช่มวยพลิ้วไหวไม่ใช่มวยบล็อก บล็อกอาวุธบล็อกหมัดบล็อกแข้งได้ดีอ่ะก็เป็นมวยสไตล์เหมือนแบบ แรกๆบวกๆเหมือนกันนะสำหรับเฟอร์คันซีเชคนะครับแต่ว่าจะถามว่าเป็นมวยสไตล์ไหนเนี่ยก็ ตอบยากนิดนึงอ่ะนะส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเทียบเป็นมวยต่างชาติเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวยครบเครื่องดีกว่านะครับเขาไม่ใช่มวยบู๊มวยแรกแบบเตะขาเจาะยางอย่างกุหลาบดำนะครับก็พยายามจะออกอาวุธโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแหละแต่ด้วยความเป็นต่างชาติน่ะ มันก็เลยยังทำได้ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเปรียบเทียบสักนิดนึงนะ สถิติก็ ส่วนสูง ส่วนสูงเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะเลยเฟอร์คันซีเช็คเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับกับหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนทางด้าน กุหลาบดำเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปดต่างกันถึง สิบเอ็ดเซนน่ะ คือช่วงชกเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับสถิติการชกก็คนหนึ่งหกไฟต์อีกคนหนึ่งสิบสี่ไฟต์นะถือว่าไม่ได้ ไม่ได้มีผลอะไรมากหรอกเพราะว่า อ่าหกไฟท์เนี่ยก็เพียงพอต่อการคุ้นชินกับกติกานะกับนวมเล็กเปิดนิ้วแล้วนะครับส่วนเรื่องกระดูกประสบการณ์นู่นมันต้องไปวัดกันที่ ตั้งแต่เริ่มนู่น มวยห้ายกชกกันมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่ายังไงมันก็กระดูกประสบการณ์ก็ไม่ทันทางด้านกุหลาบดำอยู่แล้วนะอายุอานามก็พอๆกันยี่สิบแปดกับยี่สิบหกนะครับไม่มีใครสดใหม่กว่าใครนะครับ คนหนึ่งเนี่ยซ้อมอยู่ทีมมินิซาตูนะอีกคนหนึ่งอยู่สจเปียกอุทัยนะครับ ทีมมินิซาตูเนี่ยต้องบอกว่า คู่ชกคู่ปล้ำของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวและประสบการณ์ในมวยห้ายกเนี่ยในเวทีมาตรฐาน ของประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีนะสำหรับมีน้ำมวยไทยเนี่ยใครถือว่าทำมวยได้ดีอ่ะ มินิซาตูเนี่ยเขาเคยเป็น นักชกมาก่อนด้วยนะ อ่า สถิติการออกอาวุธเปรียบเทียบกันสักนิดนึงถือว่าทำได้ค่อนข้างใกล้เคียงนะคือการออกอาวุธขยับเป้าเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่เฟอร์คันซีเช็คเนี่ย จะขยับเป้าได้ balance กว่าได้เนียนกว่าแต่การออกอาวุธของมวยไทยเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะว่าคนไทยเนี่ยเราจะออกได้เนียนกว่าต่างชาติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการออกแข้งฟันศอกล็อกคอตีเข่ามันเนียนกว่าอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าต่างชาติเนี่ยเขามีหมัดที่ค่อนข้างธรรมชาติและรุนแรงนะครับค่อนข้างคมด้วยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยคางเขาไม่เปาะนะ อ่ะ การป้องกันตัวก็ต้องบอกว่ายังทำได้ไม่ดีทั้งคู่แหละนะจะบอกว่าไม่ดีซะทีเดียวก็ไม่ได้ก็ก็ยังยังไม่ดีซะทีเดียวอย่างนี้ดีกว่าอย่าไปพูดว่าไม่ดีเลยก็คือยังไม่ดีซะทีเดียวนะก็พอใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าเฟอร์คันเนี่ยจะจะจะทำได้ดีกว่าเล็กน้อยเนื่องจากว่าผมผมคิดว่านะ ระยะเขาเนี่ยคือเขาเป็นคนสูงระยะหมัดระยะแขนเนี่ยมันก็จะยาวกว่าฉะนั้น เวลา เขารักษาระยะเนี่ย มันคู่ต่อสู้เนี่ยจะเข้ามาโจมตีเขาค่อนข้างยากกว่านะครับแต่ว่า ก็คงจะ เก็บกันอาวุธอะไรได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ขนาดสูงยาวขนาดนี้นะครับก็ยัง ยังมีโดนอาวุธอยู่พอสมควรนะ อ่ะรูปมวย นะครับรูปมวยวันนั้นเนี่ยก็ผมก็มองว่าทางด้านกุหลาบดำเนี่ย คงไม่เดินสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกนะเพราะว่าตัวค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะเฟอร์กันเนี่ยสูงกว่าถึงสิบเอ็ดเซนเนี่ยสิบเอ็ดเซนเนี่ยถ้าเดินทะเลอร์ทะล่าเข้าไปเนี่ยโดนหมัด มันก็มีสิทธิ์ที่จะหล่นเอาง่ายๆเหมือนกันนะครับแล้วเฟอร์กันซีเช็คเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาเป็นมวยต่างชาติอ่ะเขาออกหมัดได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ ไม่ได้แบบว่า ดีเหมือนนักมวยรัสเซียนะอ่าแต่ว่าหมัดเขาก็ออกได้ค่อนข้างธรรมชาติและรุนแรงอยู่แล้วนะครับและนักมวยต่างชาติเนี่ยเขามีใจสู้ทุกคนอยู่แล้วแหละไม่ทิ้งตัวนะครับคือ สู้ไม่ได้เขาก็สู้อ่ะถ้าไม่หลับเขาก็ไม่ยอมนอนอยู่แล้วนะ ส่วนกุหลาบดำเนี่ยเป็นมวย ที่ชอบมวยต่างชาตินะเพราะว่าคือจากที่ผมคาดเอาไว้นะคือกุหลาบดำเนี่ยเขามีหมัดซ้ายที่ค่อนข้างรุนแรงและต่อยได้ค่อนข้างแม่นนะ ถึงขนาดว่าตะวันฉายยังเคยพูดเลยนะครับว่า ตอนชกเนี่ย ไฟที่เจ็บตัวที่สุดคือไฟที่เจอกับกุหลาบดำนะเพราะว่าหมัดแกหนักมากนะครับต่อยนี่ เป็นรอยเป็นอะไรเลยนะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นรอยช้ำนะคือตาเตอรอยอ่ะนะครับ อ่ะวันนี้เนี่ยผมก็ยังมอง ไปทางกุหลาบดำดีกว่านิดๆถึงแม้ว่าช่วงชกจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่า ทางเฟอร์คันซีเช็คเนี่ยเขาเข้าจังหวะเข้าเนี่ย เขามีหลุดมีหลวมนะหน้าเขาค่อนข้างเปิดอยู่พอสมควรนะครับมาให้ดูนิดนึง นะหน้าเขาจะค่อนข้างเปิดกว่าคู่ต่อสู้ นะครับ ส่วนทางด้านกุหลาบดำเนี่ย เขาเป็นมวยที่ดักหมัดซ้ายได้ค่อนข้างดีนะที่บอกว่าเขาชอบมวยต่างชาติเป็นผู้พิชิตต่างชาติเนี่ยเพราะว่าด้วยสไตล์การชกของเขาเนี่ยต่างชาติเนี่ยเวลาจังหวะเขาเดินเนี่ย เขาเดินไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีเกราะป้องกันน่ะ คือ ไอ้จังหวะที่ดูเชิงกันหรือเล่นเชิงเล่นฝีมือโต้ไปโต้มาเนี่ย การเก็บกันอาวุธเขาก็มีนะครับแต่ว่าจังหวะเดินดุ่มๆดุ่มๆเข้ามาเนี่ยสมมุติว่า เล่นเชิงเล่นอาวุธกันปึ้งปึ้งปึ้ง อ่านักมวย ฝั่งตรงข้ามเริ่มที่จะเสียเปรียบหรือมีอาการให้เห็นเนี่ย มวยฝรั่งเวลาเดินเข้าไปซ้ำเวลาปิดเกมเนี่ย เขาจะไม่ค่อยระวังใบหน้าหรือหรือ defense ไม่มีอ่ะในช่วงที่เขาจะเดินเข้ามาปิดเกมและช่วงจังหวะเวลาอย่างเงี้ย เวลาคู่ต่อสู้เดินเข้ามากุหลาบดำเขาสามารถดักได้สวยๆนะฉะนั้นเขาก็เลยชอบมวยสไตล์แบบมวยฝรั่งอ่ะนะ ก็เดินเข้ามาดักสวยๆก็เรียบร้อยนะครับฉะนั้นวันนี้ผมก็ยังมองว่าเฟอร์กันซีเยกเนี่ย ก็ยังไม่แตกต่างจาก นักมวยต่างชาติคนอื่นนะนะถ้าสมมุติว่าเป็นพวก มวยรัสเซียที่แบบว่า หมัดโหดๆหมัดชุดดีๆเนี่ยแล้วก็สไตล์การชกคล้ายๆคิกบ็อกซิ่งเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์นะแต่สไตล์ของเฟอร์กันเนี่ย เฟอร์คันเนี่ยอ่า เขายังเป็นสไตล์ของมวยไทยอยู่นะการเดินการอะไรยัง เดินเดินแบบเท้าแบนน่ะเดินเต็มเท้าอ่ะนะครับไม่ได้ ยืนปลายเท้าเหมือนคิกบ็อกซิ่งเหมือนมวยญี่ปุ่นนะถ้าเป็นสไตล์แบบคล้ายๆพวกมวยญี่ปุ่นเนี่ยกุหลาบดำไม่ค่อยชอบนะกุหลาบดำไม่ค่อยชอบมวยเร็วๆนะครับแต่ว่า กุหลาบดำเนี่ยชอบมวย ที่แบบว่า รากฐานดีๆอ่ะนะเดินมาเหอะเดินแข็งแรงแข็งแรงมาเถอะนะ ต่อยยุบต่อยย่นหมดนะครับขนาดไฟที่เจอกับจอห์นลินิเกอร์เนี่ย จริงๆไฟนั้นเนี่ยผมมองว่าทางด้านกุหลาบดำไม่น่ารอดนะเพราะกุหลาบดำไม่ได้มวยเร็วอะไรนะครับจอห์นลินิเกอร์เนี่ยหมัดหนักซ้ายขวาเลยแล้วเป็นนวมเล็กเปิดนิ้วนะก็โดนยกแรกก็โดนนับไปแหละแต่ว่าพอยกสองเนี่ยเขายืนได้ไง เออพอเขายืนได้ คู่ต่อสู้หมดก็เสร็จนะครับฉะนั้นขนาดลินิเกอร์เนี่ยเขายังยืนไหวเลยแล้วหมัดของเฟอร์เฟอร์คันซีเช็คเนี่ยผมมองว่าก็คงไม่ไม่มีปัญหาแหละนะถ้าทนหมัดลินิเกอร์ได้หมัดของซีเช็คไม่น่ามีปัญหานะส่วนซีเช็คเนี่ย ผมว่ายังไม่เคยหนักๆโดนหนักๆแรงๆนะไอ้ไฟที่แล้วที่เจอกับ คีริวโคมูตอฟอ่ะนั่นน่าจะเป็นไฟที่หมัดหนักหมัดแรงสุดแล้วนะครับต่อยได้แม่นไอ้ไฟที่เจออวตารเนี่ยอวตารก็ถือว่าเป็นมวยที่หมัดหนักหมัดแรงนะแต่ว่าอวตารช้า นะช้ามากช้ากว่าทางด้าน กุหลาบดำเนี่ย กิ๊กหนึ่งต้องมีนะช้ากว่าโคมูตอฟเนี่ยกิ๊กถึงสองกิ๊กต้องมีนะครับฉะนั้นวันนั้นก็เลยไม่สามารถน็อกทางด้านเฟอร์คานได้นะครับแต่ว่าก็ชนะไปนะสำหรับอวตารนะวันนี้มาเจอกับทางด้านกุหลาบดำเนี่ยผมมองว่าความรวดเร็วของกุหลาบดำมีมากกว่าอวตารไงวันนี้อาจจะน็อกนับได้เลยนะครับส่วนตัวยังมองชอบไปที่กุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับแล้วก็มองว่าคู่นี้ไม่น่าจะครบยกนะคิดว่าน่าจะจบเร็วนะ ก็ออกชอบไปทางกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับ อ่ะวันนี้ก็จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์นะวันหน้ามีคู่มวยดีๆรายการดีๆผมจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับส่วนใครยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ